หน้า 693 ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตการวิจัยนะคะจะหมายถึงการระบุขอบเขตในการศึกษาวิจัยในแต่ละเรื่องว่ามีความกว้างและก็มีความลึกเพียงใด เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการอ้างอิงผลการศึกษาที่ได้มานั่นเองนะ ขอบเขตของการวิจัยมีหลักการสำคัญในการเขียนไหมครู มีค่ะ มีทั้งหมด 4 หลักการด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ระบุขอบเขตของประชากรที่จะศึกษาค่ะ เพื่อที่จะทำการกำหนดขนาดตัวอย่างต่อไปนะคะ หลักการสำคัญข้อที่ 2 ค่ะ ในการเขียนขอบเขตนะ ให้นักวิจัยระบุขอบเขตของเนื้อหานะคะ หรือว่าคอนเทนต์นะคะ ว่าการวิจัยครั้งนี้ยืดหยุ่นบนแนวคิดหรือทฤษฎีใดของใคร และตรงกับแนวคิดหรือทฤษฎีในกรอบแนวคิดของการวิจัยด้วยนะคะ หลักการสำคัญในการเขียนขอบเขตของการวิจัยข้อที่ 3 ค่ะ ระบุขอบเขตของตัวแปรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยค่ะ หลักการสำคัญในการเขียนขอบเขตข้อที่ 4 ค่ะ ระบุขอบเขตของระยะเวลาของการศึกษาเพื่อประโยชน์ในการอ้างอิง หรือเปรียบเทียบผลที่ได้เมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไปค่ะ ตัวอย่างการเขียนขอบเขตการวิจัยนะคะ ชื่อเรื่องวิทยานิพนธ์ของคุณก็คือการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตรายี่ห้อ กับการบริการของสถานีบริการน้ำมันในเขตกรุงเทพมหานคร นักวิจัยสามารถระบุขอบเขตการวิจัยได้ดังนี้ค่ะ ขอบเขตที่ 1 ค่ะ ระบุขอบเขตประชากรก็คือเป็นผู้ใช้บริการสถานีบริการน้ำมันขนาดใหญ่เชล คาลเท็กซ์ เอสโซ ปตท และบางจากในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ขอบเขตการวิจัยข้อที่ 2 ค่ะ คือระบุขอบเขตของเนื้อหา คือการวัดคุณภาพการบริการ ยึดตามแนวคิดของเบอร์รี่และคณะ และขอบเขตของเนื้อหาตรงกับกรอบแนวความคิดการวิจัย การเขียนขอบเขตการวิจัยข้อที่ 3 ค่ะ ระบุขอบเขตของตัวแปรต่างๆ ดังนี้คือ 3.1 ตัวแปรอิสระได้แก่ 1. ยี่ห้อสถานีบริการน้ำมัน 2. คุณลักษณะส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการในวงเล็บผู้บริโภค ระบุขอบเขตตัวแปรต่างๆ 3.2 นะคะ คือตัวแปรตามได้แก่ 1. ค่ะ ระดับความคิดเห็นเรื่องรูปแบบการบริการ 2. ค่ะ ระดับความคิดเห็นเรื่องคุณภาพการบริการค่ะ